การพัฒนาที่ยั่งยืนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ควบคู่กับการต่อยอดขยายผลโครงการที่ประสบความสำเร็จไปสู่ประชาชน การถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สอดคล้องและเหมาะสม ส่งเสริมการเรียนรู้การผลิตพืช จัดทำจุดเรียนรู้เพื่อเป็นต้นแบบสำหรับการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ จัดทำแปลงแม่พันธุ์รวบรวมพันธุ์และแปลงขยายพันธุ์พืช จัดทำแปลงศึกษาวิจัยทดสอบในพื้นที่ พร้อมทั้งพัฒนาพื้นที่เสื่อมโทรมให้กลับสู่สภาพที่สมบูรณ์ จนไปสู่ผลสำเร็จได้ แล้วนำไปขยายผลสู่ราษฎรในพื้นที่รอบศูนย์ สามตำบล สี่สิบสาม หมู่บ้าน และพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมความรู้ให้เกษตรกรและเครือข่าย โดยการจัดอบรมและสนับสนุนพันธุ์พืชและวัสดุการเกษตรที่จำเป็นสำหรับการถ่ายทอดความรู้และสร้างอาชีพ พร้อมทั้งแนะนำให้รู้จักวิธีการทำการเกษตรที่ถูกวิธี มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ผสมผสานกับภูมิปัญญาของเกษตรกร ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตลดลง เพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ทำให้ปัจจุบันสามารถส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร สู่เกษตรกรในพื้นที่จำนวน ยี่สิบ กลุ่ม สมาชิก สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ราย มีเงินทุนหมุนเวียน สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท สอง ส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การถนอมอาหารเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตร ส่งเสริมการทำผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในครัวเรือน โดยการให้ความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิต ทำให้เกษตรกรลดรายจ่ายในครัวเรือน เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และเกษตรกรบางราย ยังสามารถนำไปจำหน่าย ทำให้เกษตรกรมีอาชีพ มีรายได้ พึ่งพาตนเองได้ เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรต่อไป ผลสำเร็จแห่งการพัฒนา สร้างอาชีพ เสริมทางเลือก เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของเกษตรกรต่อไป ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรา